สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวร้องสคบออกรถกระบะป้ายแดงสามวันเหมือนได้รถมือสองสารพัดปัญหาเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่หน้าสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราชั้นสามอาคารศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานางสาวเด่นนภาแก้วขุนทศอายุสามสิบหกปีชาวบ้านจังหวัดสระแก้วพร้อมญาติได้เดินทางเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบจังหวัดฉะเชิงเทราหลังได้ทำการซื้อรถกระบะป้ายแดงรุ่นใหม่ล่าสุดจากโชว์รูมซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของค่ายรถยนต์ยี่ห้อดังแห่งหนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนนำไปขับใช้งานได้เพียงประมาณ สาม วันจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมช่วงเย็นใกล้ค่ำก็พบว่ารถมีอาการผิดปกติไม่สามารถใช้กุญแจบิดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แต่เมื่อทดลองเหยียบคลัตช์แล้วบิดกุญแจรถก็ยังสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติดได้จึงได้โทรศัพท์มายังเซลล์ประจำโชว์รูมซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายและให้บริการหลังการขายว่ารถยนต์ที่ซื้อไปนั้นมีปัญหาและได้รับคำแนะนำให้นำรถเข้าตรวจสอบยังที่ศูนย์บริการใกล้บ้านที่สุดก่อนต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมจึงได้นำรถไปให้ทางศูนย์บริการภายในตัวจังหวัดสระแก้วตรวจสอบดูอาการถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมตนมีนัดกับลูกค้าไว้ก่อนหน้านี้แล้วและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมช่างประจำศูนย์บริการได้ทำการตรวจเช็คอาการให้เป็นเวลานานจนเกือบหมดวันจึงถามว่ารถเป็นอะไรมากไหมแต่ได้รับคำตอบจากช่างว่ายังไม่ทราบเพราะยังหาอาการไม่พบและตนไม่ใช่หมออาการที่เกิดขึ้นเป็นเพียงหนึ่งในล้านต่อมาช่างได้มาบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ใส่แหวนเกียร์มาให้ซึ่งทางช่างได้ใส่แหวนใหม่ให้แล้วจนสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้แล้วแต่รถกลับมีอาการเกี่ยวกับระบบไฟรวนขึ้นมาแทนอีกโดยไฟบอกตำแหน่งเกียร์ที่จอหน้าปัดไม่ขึ้นและไม่สามารถปรับไฟหน้ารถให้สูงต่ำได้อีกด้วยทางช่างจึงได้ให้ตนขับรถกลับบ้านไปก่อนแล้วให้นำมาแก้ไขปัญหาใหม่ในวันรุ่งขึ้นโดยได้กำชับให้นำรถมาเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ช่วงเช้าระหว่างขับรถกลับบ้านก็ยังพบว่ารถมีอาการคันบังคับเลี้ยวหรือพวงมาลัยดึงขวาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอาการจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอาการนี้เกิดขึ้นมาก่อนจนรุ่งเช้าจึงได้นำรถขับเข้าไปที่ศูนย์บริการแห่งดังกล่าวอีกครั้งจนตลอดทั้งวันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก่อนที่ทางช่างจะออกมาระบุว่ารถคันนี้มีปัญหาที่ระบบเกียร์ได้เสนอไปยังทางบริษัทแม่หรือสำนักงานใหญ่แล้วว่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่ทั้งตัวนางสาวเด่นนภากล่าวต่อว่าตนรู้สึกเพิ่งออกรถไปมือหนึ่งป้ายแดงมาใช้งานแต่กลับต้องมากลายเป็นรถยนต์มือสองไปในทันทีที่ผ่านการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่หลายอย่างทั้งยังมีอาการแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายหลายจุดอีกทั้งช่วงระหว่างการซ่อมช่างก็ได้ทำการรื้อช่วงหน้าบริเวณใต้คอนโซลภายในออกมาเกือบทั้งหมดด้วยทำให้ตนมีความรู้สึกว่านี่ตนออกรถมือหนึ่งป้ายแดงมาใช้งานแต่กลับต้องมากลายเป็นรถยนต์มือสองไปในทันที หลังจากได้แจ้งปัญหามายังโชว์รูมและศูนย์บริการผู้แทนจำหน่ายรถยนต์คันนี้ให้แก่ตนที่จังหวัดฉะเชิงเทราให้ทราบแล้วยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาแต่อย่างใดโดยตนจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อกลับมายังฝ่ายของผู้ขายเองเพียงฝ่ายเดียวเพื่อติดตามความคืบหน้าเท่านั้นจึงได้นำรถกลับส่งให้แก่ทางโชว์รูมแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมกับได้ยื่นข้อเรียกร้องต่อทางผู้จำหน่ายรถยนต์ให้ทราบว่าต้องการที่จะเปลี่ยนรถคันใหม่เนื่องจากไม่อยากได้รถเก่าที่ถูกรื้อถูกซ่อมมาแล้วและยังแก้ปัญหาให้ไม่ได้ทั้งที่เป็นรถใหม่ที่เพิ่งออกมาใช้งานได้เพียงแค่สามวันและหากทางตัวแทนจำหน่ายไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรถให้ใหม่ได้อยากจะขอบอกเลิกสัญญาและขอรับเงินที่วางเงินดาวซื้อรถไปคืนมาด้วยนางสาวเนนภากล่าวว่าที่ผ่านมาทางโชว์รูมผู้แทนจำหน่ายได้ทำเพียงแค่รับเรื่องไว้และนัดให้เข้ามาเจรจากันอีกครั้งในวันนี้แต่กลับยังไม่ได้รับคำตอบหรือทำตามคำเรียกร้องที่ตนเคยยื่นไปแล้วโดยระบุว่าจะต้องนำเรื่องกลับไปให้แก่ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเป็นผู้พิจารณาเท่านั้นและได้นัดหมายให้มาฟังคำตัดสินจากทางผู้บริหารค่ายรถยนต์แห่งนี้ตลอดจนผู้บริหารโชว์รูมอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ